ต้องไปทำให้มันได้ตามเป้าหมายนะครับใช่ไหมฮะนี่คือความสำคัญของพวกท่านเนี่ยนะครับที่ทางราชการทางอะไรให้ความสำคัญนะครับว่าท่านถือเป็นกำลัง นะที่จะมาช่วยดูแลนะครับในส่วนนี้ด้วยนะครับก็ต้องเรียนนี้ว่าผมเองเนี่ย นะครับดำรงตำแหน่งในอำเภอเมื่อก่อนก็เป็นปลัดอำเภอนะครับ ตั้งแต่โอ้โหนานแล้วนะครับจะเกษียณไปแล้วเนี่ย <laughs> บรรจุตั้งแต่ปี31นะฮะนี่โอ้โหนะครับหลายปีแล้วนะครับก็เมื่อก่อนเนี่ยก็คือในส่วนของ การทำงานเมื่อก่อนเนี่ยก็คืออปพรเนี่ยนะครับมันก็เกิดมาตั้งแต่พรบนะพรบป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับปี22นะปี22แล้วก็ตามมาด้วยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายเรือนนะครับแล้วก็จะมีระเบียบที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี55ซึ่งจะเป็นกฎหมายหลักของท่านเนี่ยกฎหมายเกี่ยวข้องเนี่ย3ตัวนะที่มาช่วยในเรื่องของบทบาทในเรื่องของภารกิจของท่านเดิมทีเนี่ยในส่วนของอปพรเนี่ยนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นอะไรเป็นกองหนึ่งนะครับที่สังกัด กับกรมการปกครองนะครับคือกองป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนซึ่งตอนนั้นผมก็ยังเป็นปลัดอำเภอปี3บรรจุใหม่นะครับในช่วงนั้นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของทางราชการเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกรมการปกครองซึ่งผมสังกัดอยู่ณปัจจุบันเนี่ย นะครับต่อมาเนี่ยก็มีการปรับปรุงบทบาทภารกิจนะครับในเรื่องของโครงสร้างของหน่วยงานของราชการนะครับเพราะว่าบ้านเมืองเราก็เจริญขึ้นนะครับพัฒนา เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่ตามมากับการพัฒนาต่างๆเหล่านี้มันก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของภัย ที่จะตามมากับความเจริญ นะครับตามมากับพัฒนาการของสังคมเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีภัยต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็มีความร้ายแรง นะครับมีความร้ายแรง นะครับทำให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของราชการอย่างมากเลยเพราะนั้นเนี่ยจะมาสังกัดอยู่แค่สำนักหรือกองเนี่ยมันคงไม่ได้แหละนะครับมันคงไม่ได้แหละแล้วภัยก็ไม่ใช่มีเฉพาะตามท้องถนนหรือ ภัยทั่วๆไปมันมีภัยเป็นขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับมากมายหลายประการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามโครงสร้างของทางการด้วยตามนโยบายของรัฐบาลด้วยก็ มีการ แยกนะครับส่วนของราชการมาขึ้นมาเป็นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับจากสำนักนะก็แยกมานะแล้วก็มีบางส่วนของราชการของกรมอื่นก็มาสังกัดในกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นกรมนะครับเป็นกรมซึ่ง ถือว่าเป็นส่วนราชการนะครับที่รองจากกระทรวงเลยนะครับรองจากกระทรวงเลยมีอธิบดีนะเป็นเจ้าสังกัดดูแลพวกเรานะฮะอันนี้ทำอะไรก็ คล่องตัวไปหมดแล้วทีนี้นะครับพออยู่ในระดับกรมแล้วเนี่ยก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการบริหารในการมาใช้สั่งใช้พวกเรานะครับแล้วต่อไปก็อาจจะมีการ พัฒนาการอีกนะซึ่งเราก็ยังไม่คาดหมายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะครับที่อปพรเรานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะต่อไปก็อาจจะ ขยายหรืออาจจะนะครับมีการพัฒนาการออกไปนี่ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมก็อยากเรียนว่า ในส่วนของพวกเราเนี่ยนะครับก็อยากให้ต้อง ส่วนตัวเนี่ยต้องขอชื่นชมเลยเนาะ ในส่วนของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยพอบอกอาสาสมัครเนี่ย พอคำว่าชื่ออาสาสมัครเนี่ยเราก็เกิดความซาบซึ้งนะใช่ไหมรู้สึกว่า มันมีคุณค่านะมันมีในเรื่องของ จิตอาสาเรื่องของความเสียสละนะ การที่ อยากเข้ามาช่วยเหลือสังคมนะซึ่งโดยเฉพาะหน่วยงานนะ สังกัดเราเนี่ยนะครับอปพรเนี่ยมันไม่เหมือน เดี๋ยวนี้ก็ถ้าบอกว่าอสมเขายังมีค่าตอบแทนมีอะไรรายเดือนเนาะอย่างของเราเนี่ย นะครับ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยในที่เป็นค่าตอบแทนเป็นรายเดือนนะเหมือนส่วนอื่นเนี่ยมันยังไม่มีนะมันก็จะมีเฉพาะที่นายกจะสั่งใช้เป็นจ๊อบๆไปอะไรไปเช่น สงกรานต์นะปีใหม่อะไรเงี้ยนะไปเข้าเวรกันอยู่ด่านอยู่อะไรกันแล้วก็ได้เบี้ยเลี้ยงได้ค่าตอบแทนเป็นรายวันรายชั่วโมงกันเลยเป็นจ๊อบๆไปนะครับแต่ต่อไปก็ไม่แน่นะครับเพราะทางท่านวิทยากรที่นั่งอยู่เนี่ยฮะแล้วก็จะมาให้ความรู้ท่านเนี่ยนะครับท่านคงจะบอกว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับ สถานะของอปพรเนี่ยอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะอาจจะมีความมั่นคงอะไรต่างๆนี้นะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ภาคภูมิใจก็คือชุดของท่านชุดที่ท่านแต่งเนี่ยมันดูมันเท่นะฮะดูมันเท่ ดูมันกระชับนะดูมันภูมิฐานแล้วก็ ใครเห็นก็จะชื่นชมนะว่ามันจะเป็นพลังนะ มันจะเป็นพลังมันจะเป็นหมู่เป็นเหล่าซึ่งแสดงถึง กำลัง นะกำลังความพร้อม ความสามัคคีซึ่งหน่วยต่างๆถ้าเห็นเขาก็ชื่นชมท่านนะนี่คือต้องชื่นชมนะในเครื่องแบบ ในเครื่องหมายของท่านที่ท่าน อยู่เนี่ยนะครับที่ท่านติดไว้อะไรไว้นะหน้าหมวกของท่านเนี่ยมีไหมหน้าหมวก นะครับหน้าหมวกของท่านก็มีความหมายมีความสำคัญ นะท่านก็ไปดูนะครับเครื่องหมายของท่านเนี่ยนะครับอะไรนะเมตตากล้าหาญใช่ไหม <laughs> นี่แหละมันลึกซึ้งมันกินใจมากนะ <laughs> ลึกซึ้งกินใจมากนะตอนในอำเภอสอบเข้าโรงเรียนในอำเภอนี่ ยังโดนคำถามนี่เลยว่าสัญลักษณ์หน้าหมวกของอปพรเนี่ย <laughs> คำคือคำอะไรวะนะครับเพิ่นศึกษามาพอดีก็ตอบได้อันนี้สำคัญมากเลยนะเมตตากล้าหาญเนี่ยถือว่าสุดยอดนะของคำนะที่เป็น เป็นสัญลักษณ์ของพวกท่านนะครับก็ฝากว่า นะครับในส่วนที่จะปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจของท่านเนี่ยอยากให้มีความภาคภูมิใจ นะครับอยากให้มีความภาคภูมิใจในภารกิจ ที่ท่านนายกนะที่ท่านผู้บริหารได้มอบภารกิจให้เรา นะครับ ทำตรงนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับผมก็อยากเรียนว่า นะครับ ของเราเนี่ย นะครับทางราชการก็พยายามที่จะดูแล เรื่องสวัสดิการนะเรื่อง อะไรต่างๆนะที่มันเป็นคุณประโยชน์ต่อท่านนะเรื่องเครื่องแบบเรื่องเครื่องหมายเรื่อง สิทธิ นะต่างๆของท่านเนี่ยนะครับซึ่งก็พยายาม นะดูแลของท่านให้เป็นดีเพราะนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านอดทนให้ท่านภูมิใจ ในตำแหน่งในหน้าที่ของท่านนะครับแล้วก็ปฏิบัติภารกิจ นะครับให้เต็มที่นะครับให้สมกับ ที่ท่านได้มีจิตอาสา นะมีใจจิตใจที่จะมาช่วย ดูแล นะครับใน ความทุกข์สุขในอุบัติภัยต่างๆของพี่น้องประชาชนนะครับก็อยากจะเรียนว่า นะครับ คงจะมีเวลาพูดกับท่านด้วยอะไรด้วยก็อยากจะพูดในภาพทั่วๆไปว่าอยากให้พี่น้องอพรเรานั้นได้เห็น ถึงในเรื่องของพิษเรื่องของภัย ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ จากไอตัวพระราชบัญญัติป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยววิทยากรก็คงจะมาย้ำให้เราเนาะ ภัยที่อยู่ในขอบเขต นะครับของพรบป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งคือในเรื่องของสาธารณภัย สาธารณภัย ภัยที่มีมาอันเป็นสาธารณะนะครับมันก็จะแยกภัยที่เกิดจากธรรมชาติ นะเกิดจากธรรมชาติแล้วก็ภัยที่ มนุษย์ทำให้มันเกิดขึ้น นะครับนี่คือสาธารณภัย นะภัยที่เกิดจากธรรมชาติอะไร นะครับน้ำท่วมฝนแล้งแผ่นดินไหว สึนามิ อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นภัยที่เกิด จากธรรมชาตินะครับเป็นสาธารณภัย นะครับภัยที่มนุษย์ทำให้เกิดขึ้นเช่นอะไร อัคคีภัย นะครับ อัคคีภัย ภัยที่เกิดขึ้นตามท้องถนนนะครับอุบัติเหตุอะไรต่างๆเหล่านี้นะเป็นภัยที่มนุษย์ทำให้มันเกิดขึ้น นะครับตึกถล่มนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นภัยที่มนุษย์เกิดขึ้นนะครับนี่คือสาธารณภัยภัยทางอากาศนะครับ ภัยทางอากาศก็คือ ภัยที่เกิดจากการโจมตีหรือมีสงครามกันอะไรกันนะครับแล้วก็มีการทิ้งระเบิด <laughs> มีการต่อสู้กันอะไรกันนะนี่ เข้าอยู่ในฝ่ายนั้นนะครับภัยทางอากาศนะครับ แล้วก็อีกอันคือการก่อวินาศกรรม นะครับการก่อวินาศกรรมนะที่อยู่ใน ประเภทของภัยใน พระราชบัญญัติป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับก็อยากจะเรียนว่ามันมีขั้นตอนมีการดำเนินการอยู่นะครับในส่วนของท่านเนี่ยในส่วนของผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะวิทยากรเนี่ย เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้มีโอกาสนะครับ ว่าในขั้นตอนในเรื่องของการป้องกันอภัยฝ่ายพลเรือนมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเนี่ยเขาก็จะรู้หมดนะหนึ่งคือต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดก่อนป้องกันได้ไหมไม่ให้มันเกิดเนี่ย <laughs> ภัยธรรมชาติเนี่ยป้องกันได้ไหม ได้ไหม นะครับ ได้ไหมกลุ่มสตรี นะที่ กำปาก <laughs> ทำอย่างนี้อยู่นะ นะครับ